ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับตอนนี้ตากล้องทำไมไม่เซลฟี่แล้วครับหายใจแล้วครับ เรามาตีพึ่งเราแรกครับกับพรานดำครับ กระทางก็ไม่ได้ทีครับเรานี่เราแยกกันมานะครับ นี่ผมติดตามรังพรานดำเข้าไปนะครับอย่าลืมกดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ นั่นนะครับรังผึ้งครับตากล้องก็ลงติดเมื่อกี้นะครับ รังง่ายอยู่นะครับเดี๋ยวตั้มอยู่นะครับ โอเคครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่ายังหรือทำไมครับพ่อแม่เขายังไม่เลี้ยงเท่าไหร่ที่เลย เดี๋ยวติดตามพรานดำเข้าไปติดๆเลยนะครับเราจะไม่ซูมไม่เลยนะครับ ง่ายนะครับฝัง พอขับไปรุ่นกันนะครับพอตั้มมากครับเป็นระดับเต็ม หัวเราเองนะครับ รุ่นกันครับ ยังไม่แน่ว่าทำนี้ครับ อ๋อทำแล้วครับโอ้โหหัว นั่นนะครับ
ได้
ใช่ได้นะครับนะแต่ว่าขี้มากนะครับ
ทีไหนไม่รู้
เสร็จปะเสร็จฟันดับกันนะครับ นะครับ
โอ้เสียดาย
หัวใช้ได้นะครับ นั่นฮะไอ้ทรงให้เห็นนะครับนะครับ แสงเหลืองๆขึ้นหวานนะครับในพรานดับเมื่อลังอ่ะ ไอ้เห็นพลานแล้วด้วยนะครับ นะครับพลานเราเอาเยอะครับตั้มไหมครับ เห็นไหมครับ นะพลานเราเอาเยอะครับ ยังไม่มีตัวอ้อนนะครับนั่นแม่เขาลงมาอยู่ในพื้นเต็มหมดนะครับนะครับ เห็นไหมครับ แม่เขาเต็มพื้นนะครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้นบินขึ้นหลบหมดเลยนะครับ อ๋อรังเขายศตั้มนะครับ นะครับอะไรเห็น ให้เห็นพลานแล้วนะครับ หัวน้ำหวานใช้ได้นะครับอ๋อเดี๋ยวพลานแล้วนะครับ พลานแล้วตั้มมันเนี่ยพลานเราจอบแต่ว่าพลานว่าเปียกมันรั่วนะครับเดี๋ยวผมไปติดพลานอีกนึงนะครับไปถือพลานมาอีกกันนะครับตัดแล้วครับ ครับ เฉียดยาวเลยครับพลานผมช่วยพลานอยู่นะครับ โอ้ครับโอเคครับอีกนึงโอเค นะครับให้หัวน้ำหวานนะครับนั่น อยู่ประมาณ2 ขวด 3 ขวดได้นะครับ หมดแล้วหมดแล้ว อ๋อครับตำๆนะครับ ดูนะครับตักพื้นขึ้นมานะครับเลยนะ ยืนนะครับไม่ต้องขึ้นนะครับ แต่เขาแม่เขาขึ้นกลับหมดนะครับไม่ต้องกลัว ว่าเขาจะเป็นอันตรายนะครับแม่เขาเดี๋ยวเขาก็ขึ้นกลับหมดนะครับ
ไปแล้วครับขอขี้ข้าขี้เกียจโยครับ
ไปเลยครับเดี๋ยวผมตามลังพลานไปเรื่อยๆนะครับ เราตามมาก็2 จุดนะครับจุดที่2เราพบครับจุดแรกเราไม่พบนะครับ
นี่เราหลอดมารุ่นนี้ยังไม่ถึง
เราตามพลานเราไปนะครับพลานรอบทางไหนเราก็ตามทางนั้นนะครับ นะครับแล้วปลาที่เราพุดมานะครับ นี่ต้นพ่อนะครับนี่ครับ ต้นพ่อที่เขาทำขัดตอมนะครับตอมเดือน10ภาคใต้แล้วนะครับ ไม่ใช่ปลาสงวนนะครับปลาปลาป่าเหมือนเดิมครับนู่น ครับ เราไปชมฐานหนออีกทีนะครับแค่นี้ก็นะครับ เอาครับเรามาชมกันนะครับน้ำหวานนี่พรานดำแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ